อย่างกรณีที่มีอาวุธนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามีมีดแล้วกันง่ายๆแล้วเขามาจี้เราที่คอที่หลังอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงคะ
ยกตัวอย่างเป็นจี้คอ
ค่ะ
นะครับเวลาคนร้ายจี้อย่างแรกเลยครับทำเป็นยอมแพ้ไม่ใช่เอาดิเอาดินะครับยิ่งอันตรายสำหรับเราเพราะฉะนั้นทำเป็นยอมแพ้มือยอมแพ้ยิ่งมือเราใกล้อาวุธมากเท่าไหร่ยิ่งปลอดภัยนะครับอย่ายอมแพ้แบบนี้เพราะกว่าจะมือเดี๋ยวผมจะทำเอามือลงมานะครับเดี๋ยวเอ็มอยากปาดก็ปาดนะครับ
ค่ะ
ผมโดนแล้วถึงแม้จะเหมือนว่ากันได้แต่โดนแล้วนะครับฉะนั้นอาวุธอยู่ตรงไหนมืออยู่ตรงนั้นด้วยเลยนะครับเริ่มครับ
อืม โอ
เล่นได้เลย
้
กฎข้อแรก อาวุธอยู่ที่ไหนให้อาวุธมันห่างจากเราก่อนนะครับเรียกว่า line of fire ก็ได้ครับนะครับหนีออกจากอาวุธ นะครับคุมไว้ โจมตีอย่ามัวแต่ว่าคุมได้ปุ๊บฉันรีบจัดการอย่างอื่นก่อนเลยเรียนอะไรมาเพราะว่ามือข้างนู้นเขายังทำแล้วได้อยู่
อืม ค่ะ
นะครับ พอเราคุมแล้วนับ1 2 3ในใจ1กับ1ไม่1 2นะครับ1และ1ครับ1 1นะครับพอเราก็เกิด reaction เนี่ยเอาอัดได้เขาลงมาได้แล้วใครจะปลดอาวุธก็ปลดอาจจะกระแทกแล้วอัดแล้ว กัดเขาทีนึงโยนมือทิ้งแล้ววิ่งเลยก็ได้
ดังนั้นจริงๆจังหวะแรกที่ครูบอกหลายคนก็อาจจะคิดว่า1เอาออกแล้วตี2
ครับผม อ่าฮะ
ไม่เลย จริงๆมันแทบจะไปพร้อมกันที่
ที่หนึ่งเลย
ปะเพื่อให้เขาเสียจังหวะ แล้วก็จังหวะต่อเนี่ย
ใช่ครับ
เราทำให้เขาเสียจังหวะจริงๆแล้วค่อยดึงมีดออกก็ได้
อือฮึ ใช่ใช่
อ๋อ ปะ1และ1สู้ตาย
หนึ่งและหนึ่งครับอ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นด้านหลังนะคะ
ครับผม
อย่างกรณีของน้องเขาคือกำลังไขกุญแจอยู่แล้วอยู่มาจี้ข้างหลังหรือด้านข้างอย่างเงี้ย
อือฮึ จี้ด้านหลัง
แล้วเราจะทำยังไงดีค่ะ
อ่าฮะ ในกรณีที่จี้ด้านหลังนี่ครับมันมีหลายเทคนิคที่ เราจะทั้งบิดเข้าในหรือออกนอกก็ได้แต่เมื่อกี้เอ็มเอามือจับผม
ค่ะ
ผมรู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่มือที่จับจะถือมีด
ค่ะ
ต้องเป็นอีกข้างแน่นะครับเราสามารถที่จะออกด้านนอกนะครับด้านนอกของแขนเขานะครับออกด้านนอกมือก็เบี่ยงแล้วไม่โดนตัว
อืม
นะครับประตูอยู่ด้านนี้เราอาจจะโยนเขาเข้าประตูก็ได้นะครับมีประตูห้องอยู่อัดเข้าไปกับประตูห้องแล้วเข้าทำอย่างอื่นต่อก็ได้
อืม อืม แล้วถ้าเป็นด้านข้างล่ะคะก็เหมือนกันใกล้เคียง
ก็ คล้ายๆกันครับถ้าเป็นด้านข้างโอเคผมมีกุญแจห้อง ไข นะครับข้างๆเหมือนกันครับออกจากที่เขาจะแทง
ค่ะ
นะครับว่าอาจจะไขอยู่กำลังจะไขดึงออกมาก็ได้ครับแล้วก็เริ่มครับกุญแจแทง
อืม อ่ะให้เต้ลองทำเลยจริงๆด้านหลังกับด้านข้างก็หลักเดียวกันเลย
ครับ ครับผม
อืม อันนี้ยากขึ้นมานิดนึงค่ะครูหนูขอละกันสมมุติว่าเขาเอามีดพุ่งเข้ามาล่ะ
ครับเราเห็นถ้าเราเห็นเราก็อัดก่อนเลยครับ
อืม
เตะเข้าห้องเครื่องก่อนเลย
ค่ะ
อ่ะฮะแต่ถ้าพุ่งมาแล้วจริงๆนึกอะไรไม่ทันนะครับเขามาทางตรงฉันออกด้านนอก
เต้พร้อมนะอ่ะลองเลย ฮึบนี่
ได้ครับ
งั้นหนูขอเพิ่มอีกอันนึงแล้วกันนะครูสมมุติว่ามีมีดแล้วเนี่ยมีดนี่ถือว่าเป็นอาวุธปกติที่ใครๆก็อาจจะพกพาได้ง่ายแต่ถ้าเขามีปืนล่ะคะ
ครับ อือฮึพกพาได้ง่าย ครับ
เราจะใช้วิธีป้องกันตัวเองยังไงไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าจี้ด้านหน้าด้านหลังหรือจี้ที่คอ
อือฮึ ครับ
เราจะใช้วิธีป้องกันตัวยังไงได้บ้าง
อือฮึหลักๆมันง่ายๆครับเราคุมไม่ให้ สไลด์มัน ทำงานต่อครั้งที่2นะครับครั้งแรกเนี่ยมันลั่นแน่นอนต่อให้เรากุมมือยังไงเนี่ยครับมันก็ลั่นแน่นอนนะครับแต่หลังจากนั้นน่ะลูกที่2มันอยู่ข้างใน
ค่ะ
นะครับกว่าเขาจะยิงได้อีกเขาต้องทำตั้งหลายวิธีเพื่อจะให้ ปืนสามารถทำงานได้อีกนะครับ
อืม
ในกรณีที่เขามีปืนเขากล้ายิงไหมเพราะเสียงดัง
อืมใช่
ใช่ไหมครับคนออกมาแน่นอนนะครับข้อยากระหว่างปืนกับมีดเนี่ยมีดยากกว่าปืนนะครับเพราะมีดมันโดนตรงไหนก็ได้เลื่อนหมดบาดเจ็บหมดนะครับแต่ปืนเนี่ยมันได้ออกแค่วิถีทางเดียวนะครับเช่นกันกับมีดก็คือเบี่ยงวิถีให้มันไปทางอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่คนอื่นเดินมาคนอื่นอาจจะโดนลูกหลงก็ได้อาจจะยิงไปลูกปืนลั่นไปโดนฝาห้องอื่นประตูห้องคนอื่น
อ่า อืม
ก็
save ตัวเองก่อนละกัน
ต้อง save ตัวเองก่อนอ่ะฮะในกรณีที่ เขาจี้ด้านหน้าครับ จะสมมติว่าจี้ด้านนี้นะครับจี้ ตรงช่วงท้องเหมือนกันครับมือไม่ยกขึ้นสูงมีดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับเบี่ยงออกเบี่ยงให้ออกจากวิถีเราจะเป็นปัดแบบมีด ก็ได้ไม่คุมยิงแล้ววิ่งเลย
ค่ะ
ครับเขากล้ายิงต่อก็ให้ยิง
อืม
อ่ะฮะแต่ถ้าเราพร้อมที่จะต่อสู้เขานะครับจากที่เมื่อกี้ใช้โคนฝ่ามือหรือต่อยเนี่ยเราก็เบี่ยงครับยกมือใกล้ๆปืนคุยเหมือนเดิมครับคุยจนเขาเผลอแล้วเบี่ยงตัวออกนะครับเราก็ออกทางนี้ก็ได้นะครับจะเข้าทางนี้ก็ได้แต่เข้าทางนี้เสี่ยงกับมืออีกข้างหนึ่งของเขา
ค่ะ อืม
เราก็เลยออกด้านข้างนะครับออกด้านข้างกุมมันไว้นะครับอัดกระแทกหน้าทำไปเรื่อยๆครับ เขาจะติดกำแพงก็ช่างเขาทุบไปเรื่อยๆอันนี้ก็กำไว้เพราะลูกแรกมันป้งแน่นอนนะครับ
อืม
ถ้าเราจะปลด ก็ปลดวิธีนี้ครับเอามือของเรากุมสไลด์อีกมือนึงไว้ข้างล่างแล้ว
ค่ะ
งัดออกนะครับ งัดออกมา
อืม
ใช้ไม่เป็นก็กุมมันไว้ครับแล้วก็วิ่งหนี
ค่ะ จริงๆแล้วก็วิธีเหมือนมีด
ใช่ครับ
แล้วอาจจะง่ายกว่าตรงที่มีดเราจับคมมีดไม่ได้แต่อันนี้เราสามารถจับกระบอกปืนได้
ใช่ กระบอกปืนได้
ดังนั้นข้างหลังก็เหมือนกันใช่ไหมคะคุณ
คล้ายๆครับคล้ายๆมีดเหมือนกัน
คล้ายๆมีดเหมือนกัน
อ่าฮะแต่ว่า เขาในกรณีสมมุติว่าเขาไม่จับ ไหล่เรานะครับ เราไม่รู้ละจะซ้ายมือซ้ายหรือมือขวา
อ
พูดืครับพูดแล้วแกล้งทำเป็นดูเราจะเห็นว่าอย่างนี้ครับเอ็มเขาใช้มือขวาครับเพราะผมหันไปเห็นมือเขาเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราเข้าออกด้านนอกก็ได้เข้าข้างในก็ได้เข้าข้างในคราวนี้ง่ายกว่าแล้วเพราะว่าเราทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะนะครับถ้าปลดมือปลดปืนไม่ได้ก็ผมกัดเอา
ม อืม อืม ค่ะ
แล้วก็โยนเขาทิ้งชนกำแพงแล้ววิ่ง
อืม ให้เต้ลองทำดีกว่าเอาจะเอาด้านหน้าด้านข้างอะไรก็แล้วแต่แล้วขออย่างหนึ่งนะลองปลดปืนด้วยเมื่อกี้ครูเขาสอนมาปลดปืนเลยอยากรู้ว่าปลดปืนนี่พอจะทำได้ไหมนะคะอ่ะลองดูเลย
นะพอหันไปปุ๊บก็ขามือลงล่างดีครับสวยครับ
ปึ๊บโอ้โหเต้คล่องละเต้คล่องละ
ดีครับ ได้ครับอันนี้ก็โยนมือเขาออก
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง นี่ปุ้งโอ้โห
อือฮึ
แล้วกรณีที่จะปลดปืนสมมุติวิธีปลดปืนเมื่อกี้ครูบอกแล้ว
ถ้าด้านหน้านะครับถ้าเป็นด้านหน้าเพราะว่าวิธีปลดปืนด้านหน้าด้านหลังคนละวิธี
ด้านหน้า ค่ะ
นะครับ อย่างในกรณีที่คนร้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเอานิ้วเข้าไปในโก่งละหรือไม่ก็ทาบไว้นะครับ
ค่ะ
แต่เพื่อให้เซฟเราก็เลยไม่ให้คู่ซ้อมเราเนี่ยเอานิ้วเข้าไปเพราะว่า
ค่ะ
พอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับพอเรากุมแล้วเนี่ยดูที่นิ้วของคู่ซ้อมนะครับมันลั่นแล้วครับต้งแต่ว่าตอนที่เราบิดเนี่ยครับ
มันมีโอกาสลั่นใช่ไหมคะ
ดูนิ้วนะครับ มันจะเหมือนแล้วว่าเราหักนิ้วเขาทิ้งแล้วเราก็อันนี้มันเป็นปืนซ้อมแต่เวลามันเป็นเหล็กมันเจ็บแล้วมันกระชากออกมาเนี่ยมันเปิดหนังได้หักกระดูกนิ้วเขาได้นะครับก็เลยฝึกให้เอานิ้วอยู่ข้างนอกกัน
อืม ค่ะ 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 อ่ะ
อ่ะฮะครับผม
ปึ้ง โอเค
ครับแล้วก็กุมไว้เลย
ตั้งแต่ได้เรียนรู้กับครู บิง ก็รู้สึกว่าแบบ มั่นใจรู้สึกวิธีการป้องกันตัวมากขึ้นครับครูบิงเริ่มสอนแต่ละ step ไปครับว่าถ้าจะมีแบบมีดจี้หลังล็อกคอมั่งอะไรมั่งครูบิงจะไล่เป็น step step ผมก็พยายามทำแบบตาม step ให้ได้อะครับ เริ่มจะทำความเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แต่นี่เราไม่ได้เตรียมใช่ไหมครับ
อันนี้เราไม่ได้เตรียมค่ะอยู่ๆโจรวิ่งเข้ามาเองเลย